สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อเล็กซ์เจ Swedish-Thai วันนี้มาเจอกันในป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เจยสิไปเก็บเห็ดจ้าพี่น้อง แต่ว่าระหว่างทาง อ่า เจยแนมเห็นลูกเรดเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง หรือว่าลูก lingon ในภาษาสวีเดนนะจ้า เจยก็เลยสิเก็บไปค่ะพี่น้อง กับพอดีกับมีออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้ก่อนหน้านี้เนาะจ้า สิบสอง ลิตร เรดเบอร์รี่ สิบสอง ลิตร เจยก็สิเก็บไปนำ นี่จ้าพี่น้องจ้า เป็นลูกสีแดงๆอย่างนี้เนาะจ้ะ เอาไปกวนแยมกวนเฮ็ดขนมได้คือกันจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีหลายๆประเทศในแถบยุโรปนะคะ เอาไปทำเป็นเครื่องสำอางนะคะพี่น้อง เป็นส่วนผสมหนึ่งในเครื่องสำอางนะจ๊ะ เรดเบอร์รี่ lingon ภาษาสวีเดนนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นต้นเตี้ยนะจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวเจ๊ตักให้เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ตักซ่าๆให้เบิ่งนะจ๊ะ ปกติก็ถ้าบ่ได้อัดวิดีโออัดคลิปก็สิ สวกเอาสวกเอาเลยจ้ะพี่น้อง ต้นเตี้ยค่อนข้างตักยากในจักหน่อยค่ะ ต้นเตี้ยตักยากในจักหน่อยจ้ะ แต่ว่าเจ้ยก็สิค่อยๆเล็มเอาจ้ะ ลูกเอ่อลิงงอนนี่สิ สิขายถูกกว่าลิตรหนึ่งสิขายถูกกว่าของลูกบลูเบอร์รี่ จักประมาณสิบหรือสิบห้าเงินสวีเดนเนี่ยนะคะ สิบห้าโครนนะคะ ครูโน จังบลูเบอร์รี่เขาขายลิตรละสี่สิบสี่สิบห้าบางพื้นที่ขายห้าสิบนะคะบลูเบอร์รี่ทำความสะอาดแล้ว ลูกเล่งอนนี่ก็จะขายประมาณลิตรละสามสิบห้า สามสิบสามสิบห้าค่ะ แล้วแต่พื้นที่เนาะ พื้นที่ใดมีการแข่งขันการตลาดสูง หมากลิงงอนหาง่ายกะสิ ราคาก็สิถูกค่ะพี่น้อง เจ้าขายเท่กัน ได้มาแล้วจ้ะ ลูกลิงงอนนี่หรือว่าเรดเบอร์รี่สิตักง่ายกว่าลูกบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่บ่ฉ่ำบ่เปียกค่ะ แล้วก็ ร่อนทำความสะอาดง่ายจ้ะพี่น้อง ต่างกันกับลูกอ่าบลูบลูเบอร์รี่จ้ะ นี่ก็ประมาณ เกือบสี่ลิตรแล้วจ้ะ บวกขยะพร้อม กำลังสิย่างไปหารถจ้ะ